มีอะไรกินก็มาแบ่งกันบ้างนะ ข้างบนแห้งแล้ง ต่อไปหมายเลขห้าสิบแปดครับ นันทวัฒน์วิจิตรเนตรครับ อาร์ต ออโต้ช็อปฟิลเทคอู่ช่างวัดชลบุรี
คนชลบุรี
อ่า
ตำนานไก่เหลือง ใช่ไหม
ฮะ
เกิดขึ้นที่ชลบุรีไก่เหลืองอ่า
ใช่ใช่ใช่ ตกลงไปในบ่อขมิ้นฮะไก่
ล่าสุดหน้าหมู่บ้านกูไก่แดงครับ
ทำไมอ่ะ
กูเห็นคาตาเลย
อ่า
สเปรย์พ่น
<laughs>
เขาเป็นสีผสมอาหารผสม airbrush แล้วไง
อ่าฮะ
อ่าเขาจุ่มแล้วก็มีพ่นเติมด้วยนะ
เอาขนาดนั้น
อ่าขโมงฉงเฉง
มาดูครับ โอท็อปตั้งโจทย์ไว้แล้วที่ แปดจุดแปดสองหนึ่ง
โอ้ track elevation ดีครับ
ผมว่าเก้า เก้าหนึ่ง
แปดเจ็ดแปดหกเลยครับ
เฮ้ยแปดเจ็ดเร็วกว่าดิ
โอ้โห
เอาเว้ย
มาเป็นอันดับหนึ่งอย่างไม่เป็นทางการครับในรันที่หนึ่งสำหรับ Art Auto Shop Filtech อู่ช่างวัดชลบุรี
ครับผมทำให้
ขับโดยนนทวัฒน์วิจิตรเนตรครับ
โอท็อปตกมาอยู่อันดับที่สองครับ